เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup 14:02 น.อนุทินแจงนายกรัฐมนตรีเบรกวอล์กอินฉีดวัคซีนอ้างอยากให้เป็นไปตามระบบมากที่สุดคำนวณจำนวนวัคซีนได้ง่าย 14:15 น.ผู้ว่ากทมเปิดโรงพยาบาลสนามแห่งที่ 6 วัดศรีสุดารามวรวิหารเขตบางกอกน้อยรองรับผู้ป่วยโควิด -19 กลุ่มสีเขียว 14:37 น.พลเอกประวิตรโวคุมน้ำ2ปีไม่มีแล้งยืนยันทุกพื้นที่ประชาชนต้องมีน้ำกินน้ำใช้ตลอดปีขณะเสียใจแรงงานไทยเสียชีวิตที่อิสราเอล 14:43 น.กกร.หั่น GDP ปีนี้เหลือร้อยละ 0.5 ถึงร้อยละ 2 โควิดหนักต้องเร่งกระจายวัคซีนปรับส่งออกดีขึ้นโตร้อยละ 5 ถึงร้อยละ 7 ตามเศรษฐกิจโลกล่าสุด 14:50 น.ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติตรวจเยี่ยมวางแนวทางป้องกันต่างด้าวลักลอบเข้าเมืองแนวชายแดนหวั่นนำโควิด -19 สายพันธุ์อินเดียมาระบาดในประเทศไทย เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup